ทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใครผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้นไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทย
เอ๊ะ
อีกต่อไป ว้าว
ยุคนี้น่ะมันไม่มีนะอีสัญลักษณ์นี้มันไม่มีจริงๆ ไม่รู้ตัวอะไรสงสัยถ้าใครรู้น่ะบอกหน่อยนะคะ ไม่ได้เล่นวอลเลย์มานานแล้วล่ะ ร่วมสามสิบปีแล้ว
โอ้โหก็สามสิบปี
สามสิบปี เชี่ยคือเรื่องเนี้ยมันเกิดจากไอ้รูปนี้นะเว้ยพี่
Three Finger Phobia
Three Finger Phobia
เขาไม่ชูนิ้วกลางให้มึงก็บุญแล้วไอ้เหี้ย
เอาเอาที่มันแบบกลางๆอะ แต่เราเป็นกลางอยู่แล้วไงใช่ป่ะพี่โยชิ
ใช่
กลางกะทิอะนะ
เชี่ยแม่งกูเครียดแล้วป่ะ แต่แต่ต้องมีสามนิ้วพี่มีคำว่าสามนิ้วป่ะใน topic นะ
เดี๋ยวว่ามึงก็ไปตัดมึงก็ไปตัดเลยแบบชูสามนิ้วเท่ากับเข้าค่ายลูกเสือสามัญน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันหน้าปกคลิปไอ้เหี้ยกูพูดถึง topic ไอ้เวน สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านด้วยครับผมนนท์กับพี่เดียผมวันนี้เราอยู่ในคลิปนั่งถกถอกคลิปที่สอง
อากาศเหี้ยเนี่ย
เอาผมยังไม่ได้บอกพี่รายการเราอ่ะแล้วคลิปนี้นะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยในนั่งถกถอกก็คือรหัสสามนิ้วเสียวหัวใจ
มันเข้าคงเดิมมายังไงวะ
อ่าพี่พี่ไม่ได้ตามข่าวเหรอคือเรื่องนี้มันเกิดจากตอนที่มีแข่งบอลเล่อะสองสามวันที่แล้ว
พิธาเขาไปเชียร์
เออใช่ใช่ที่ที่ไปเชียร์กันเยอะๆแล้วก็ไปใบหวยแล้วก็โดนแดกกันทั้งประเทศอะแล้วก็มีหมอจ๋อคนหนึ่ง
อยู่ดีก็เหมือนแบบเปิดประเด็นขึ้นมาผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่า เขาหลอนหรือเขาอะไรเขา เขาเขาเห็นสามคนที่แบบชูสามนิ้วคือคนที่ต้องแบบ <laughs> ทั้งชาติ
ทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใครจะรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ควรเก็บเอาไว้เบื้องหลังก็ได้ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติว้าวผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้นไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทย
เอ๊ะ
อีกต่อไป ฟังแล้วกูยืนขึ้นเลยว่าไอ้เหี้ยคือเรื่องเนี้ยมันเกิดจากไอ้รูปนี้นะเว้ยพี่แล้วไอ้สามนิ้วที่ว่าเนี่ยบอลเล่อะมันมันเป็นสัญลักษณ์อะไรรู้ป่ะพี่โอชิ
ในวงการที่เขาเล่นกันเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าสาม
อ่า
หน้าสามก็คือแบบมันจะชูสามนิ้วนั่นแหละมันใช้นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนักเราเล่มันมีหกคนถูกไหม
อ่า อ่าใช่
แล้วมันจะอยู่หน้าสามแล้วก็ข้างหลังอีกสามมันมีหลายอันน่ะถ้าบอลบอลโค้งก็ทำมือเป็นรูปตัวซีบางทีก็ให้ให้ข้างหลังก็ดู
อ่า อืม
แต่ข้างหน้าก็ทำดูได้แต่ว่ามันเป็นหลอกแต่ไม่รู้หลอกอีท่าไหนหลอกจนหมอหมอจ๋อหลอนไปหมดแล้วเนี่ย เขาไม่ชูนิ้วกลางให้มึงก็บุญแล้วไอ้เหี้ย
คืออาจจะเอาซีดีมาติดก็ได้นะ
เอาไปเก็บไว้คลิปที่แล้วเลย
แล้วมันมีอีกกรณีหนึ่งที่บอกว่าพิ
แถวเนี้ยนะ
อ่ะ
ธาที่แบบว่าไปไปทำอะไรนะไปดูวอลเลย์เหรอ
เขาบอกว่าแบบพิธาหนุนหลังไอ้นักกีฬาอยู่แบบให้เชียร์ตัวเองให้ลงชื่อคำว่า ที เอช เอ ที่แปลว่าพิธา
อ๋อ
ทา ทา ทานอสไม่สัตว์
นี่ไงนี่ไงร้องสอบพิธาอะไรอ่ะหวั่นกระทบภาพลักษณ์นักกีฬา
อุ้ยนี่มันลุงคนเดิมเลยนี่
มึงอีกแล้วเหรออ้าวแล้วถ้าอย่างสมมุติว่าไปดูไปไปดูบอลอังกฤษล่ะไปดูเลสเตอร์เงี้ยต้องสิ้นสภาพสสไหมอ่ะ
ไม่ฟ้องไม่ได้หรอกถ้าไปนั้นมันไกลเกินไงค่าในเครื่องบินมันแพง
อ๋อ แพง
เออพวกเราอาจจะใช้คำว่าแนะนำพิธาเปลี่ยนชื่อผมว่าให้เปลี่ยนชื่ออันนี้ผมว่าดีนะ
ใช่ใช่
เปลี่ยนเป็นทาพีก็ได้อาจจะไม่ผิดใช่ไหม
ใช่คุณพี่ถูไหม
ทาอะไรวะทาหลังเนี่ย แต่ว่าเขาก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะรู้ป่ะพี่โยชิ
ขออ่ะขอโทษแล้วเหรอเขาขอโทษว่าไงอ่ะ
อ่าใช่ใช่เขาออกมาขอโทษแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ขอโทษดิใช้คำว่าผมผิดพลาดเองอ่า เป็นความผิดพลาดของผมเองที่มิได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วนต้องขออภัยเออนี่ไงนี่ไงเนี่ยมีคำว่าทางจริงด้วยเนี่ย ที เอช เอ จริงว่ะพี่พี่โยชิเออว่ะ
มันอาจจะแปลว่าธนาธรก็ได้นะ ตัวย่อชื่อธนาธรหรือเปล่า
เออธนาธรหรือเปล่า เชี่ย
ที เอช เอ เอ็นล้วน
ธนาธรซื้อทีมวอลเล่ไปแล้วแน่ๆเลยเออว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นจริงๆว่ะนี่เราคิดกันไม่ได้เลยเนี่ยทำไมเขาคิดกันได้วะ
ไม่หรอกแต่เขาอะคิดมันมันมันเขาก็น่าจะคิดได้ตั้งแต่แบบชูสามนิ้วแล้วเขาเขาเขาคิดได้ยังไงก่อนแขนหน้าสามมาคือเขาคิดได้ยังไงก่อน
อ่ะทีเนี้ยพอมันเนี่ยมีการออกมาขออภัยกันแล้วแต่ก็ไม่ได้ขอโทษนะขออภัยใช้คำว่าขออภัยแต่มันมีอยู่เพจหนึ่งครับที่แบบว่าคือเรื่องเนี้ยมันมันเรื่องใหญ่จริงๆว่ะพี่โยชิอย่างที่ผมบอกคือโลกเนี้ยมันแบบคือมันเป็นโลกแห่งความกลัวใช่ป่ะแบบ
อ่าทีฟิงเกิลโฟเบีย
ที่ finger phobia มันก็มีเพจหนึ่งครับที่แบบว่ายังไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าตัวต้นเรื่องเนี่ยจะยอมแพ้ไปแล้ว นี่อันนี้คือเขาไม่ยอมจริงนะเขาจริงจังมากนะครับยังหาไม่เจอรหัสมือบอลเล่ชูสามนิ้วท่านใหม่ท่านผิดฮะท่านใหม่ท่านผิดคือเฮียอะไรวะ
แค่มึงพิมพ์ยังไม่เข้าใจเลยใครจะไปเข้าใจกับมึงวะเนี่ย
คืออะไรวะยังหาไม่เจอเลยอะครับโอ้โห เชี่ยเพจนี้เขายังหาไม่เจอแล้วว่ะพี่โยชิ
ก็มึงไม่ได้ใส่รูปมึงจะเห็นยังไงแล้ว
รหัส
มีแท็กด้วยเฮียพรรคหุ่นเชิดจักรวรรดินิยมอเมริกาไอ้เหี้ย
ว้าว Facebook ก็เป็นของอเมริกานะที่มึงใช้โพสต์แพร่มอยู่ทุกวันเนี้ยเรามันเรา
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับผมจะคัดแต่คอมเมนต์ที่เป็นแฟนตัวยงของเพจนี้เท่านั้นนะครับสามแบบนี้ครั้งแรกค่ะ
เขาเคยโดนสามนิ้วไงแบบเนี้ย
ครั้งแรก
โอ้ยเฮียเฮ้ยกูเชี่ยแม่งตกใจเลยอ่ะ
ตายได้เลยเนี่ย
เฮีย
Thank you Tea Time
สีเอี่ยม
เอออันเนี้ยอันนี้มันคืออะไรอะครับอันเนี้ยผมงงมากเนี่ย
เสยียมไง
<laughs>
ประเทศเสยียมคือชีวิต
เสียม is my
ไม่ใช่ มันมัน
เขา
life นะ
ไม่ได้มันไม่ได้อ่านว่าเสียมนะมันอ่านว่าเสียม is my life นะก็คือแบบชีวิตฉันคือการเสียมเออเขา
เสียมมา
เออเฮีย
ก็แปลถูกแล้ว
นี่ไงอย่ามา
เออเฮียเขาแปลถูกแล้วว่ะ
อย่า สมมติว่าสมมติกูเป็นร้านทำป้ายใช่ป่ะ
อ่ะเออ
กูรู้กูรู้แล้วไอ้เหี้ยทรงนี้มาแบบขอด่วนนะต้องไปออกม็อบ <laughs> แล้วกูแบบไอ้เหี้ยแกล้งแม่งเลยสัส
เอาเงี้ย
มึงคิดดูถ้ามึงเป็นคนถือป้ายมึงไม่อ่านป้ายก่อนเหรอวะว่าแบบเอ้ยมึงให้กูถืออะไรวะอะไรเงี้ยเป็นมึงมึงอ่านปะ
อ่านเฮียอะไรอ่านไม่ออกไอ้สัตว์ คือทรงนี้อ่านไม่ออกเอากูไม่ได้บูลลี่เขานะถ้าอ่านออกกูว่าป้าคนนี้เขาจะไม่มาถือเว้ยมึงอะแกล้งป้าผมว่าแม่งมีคนแกล้งป้าเว้ย
ปังทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเจริญก้าวหน้า
ไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะอันนี้แม่งแรงจัดแล้วหลังจากที่โพสต์นั้นนะครับเนี่ยหลังจากโพสต์นี้นะแล้วโพสต์นี้เขาโพสต์ต่อนะเขาโพสต์แบบนี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่นะไอ้เหี้ยเสียมมาไงวะเนี่ยนี่คือเว้นชั่วโมงหนึ่ง
โบ๊ะบะ พระคุณ อ๋อ
เห็นไหมพี่
อ๋อ
ทำไมไม่ไปย้อนดูเองวะ
ใช่ป่ะ
ทำไมเขาไม่ย้อนดูเองอ่ะ
เออ ไอ้สัตว์
ปกติไม่ได้ดูและก็คงจะไม่ได้ดูต่อไปค่ะ
เชี่ย
เรื่องของมึงไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ต่อเว้ยเหี้ยเขาสู้ต่อว่ะ เอาถูกต้องค่ะเรื่องของกูอย่าเผือกเชี่ยอย่าดิ้นวิ่งแม่งมาว่ะ อ่านข้อความแล้วร้อนลนหลอเตงหูเจอแป้นพิมพ์มีสปอร์ตแล้วว่ะดูดีนี่ไม่ร้อนเลยนะเนี่ยคือเขาไม่ได้ร้อนนะแต่เขาแต่เขาพิมพ์สามข้อความนะ เขาพิมพ์สามข้อความนะเขาพิมพ์สี่ข้อความไอ้สั่นนี่ไม่ได้ร้อนนะอันนี้ไม่ได้ร้อนนะครับเขาบอกแล้วไม่ได้ร้อนนะไม่ได้ติดใจเรื่องรหัสมือค่ะแต่การแสดงออกให้ม็อบ ฮะให้แมทรอบพิธา ไปดูมันด้อมส้มแท้ๆอ๋อ เขามันเว้ยเขามันตอนที่
อ่ะ เออู
พิธาไปด เฮีย แล้วแต่ลุงเลยอ่ะแต่ลุงมีกาลเทศะถ้าไปคงเอ่อไม่มองหามุมกล้องแบบพิธา
แล้วแต่ลุงเลย อ่า
ฮะ
โอ้
อ๋อ
นี่มีมีมี
เนี่ยนะ
นี
อ๋
มีเลยเอ้
่
ยอันนี้อันนี้รู้มุมอันนี้อันนี้รู้มุมกล้องอะไรกันวะ
อ
โอ้โหนี่ก็
ชิ
นี่นี่ชี้ชี้
เชียบโยชิสุดจริงว่ะอันนี้ผมว่าสุดกว่าก็อยากจะให้น้องๆรุ่นใหม่ที่คิดสัญลักษณ์ ออกมาช่วยอธิบายว่ามันหมายความว่าอย่างไรโอ้โหคือเขาล้านมากเลยนะเนี่ย คุณพี่ท่านนี้ในฐานะนักบอลเล่ย่อมไม่ผิดที่จะสงสัยครับเย็ดเคเราฟังเสียงหน่อยไหมอ่ะ
อืม
ว่าด้วย สัญลักษณ์นะคะในเกมวอลเลย์บอล
อ่ะ ครับ
ในฐานะที่กังๆนะคะเป็นนักวอลเลย์บอลในยุค
อ่ะ
เก้าสิบ
อ๋อนี่น้องไมรอนในยุคเก้าศูนย์พี่
อ่าเธอเนี่ย เป็นบีทับนะคือไม่ถึงหัวเสาก็คือบอลบีคนที่ตบคือบอลบีแต่ถ้าสมมุติว่าเราออกบอลสั้นไปคือตัวนี้ก็คือ
อืม
บอลสั้นและบอลโค้งนะบอลโค้งเราก็ยังเงี้ยนะอ่ะอันนี้โค้งนะบอลคือบอลหัวเสาสมัยสมัยเป็นนักวอลเลย์ยุคนั้นแต่ยุคนี้น่ะมันไม่มีนะไอ้สัญลักษณ์นี้มันไม่มีจริงๆไม่รู้ตัวอะไรสงสัยถ้าใครรู้น่ะบอกหน่อยนะคะไม่ได้เล่นวอลเลย์มานานแล้วล่ะร่วมสามสิบปีแล้ว
อ่ะ
โอ้โหก็สามสิบปี
สามสิบปี เชี่ย เออเอางี้ดีกว่าสามสิบปีเนี่ยพี่คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมแบบเวลาการเล่นหรือว่ากติกาอะไรที่มันเปลี่ยนไปนะพี่คิดว่ามันมีโอกาสที่จะมีเปลี่ยนไหม
ใช่มัน ทุกอย่างมันทุกอย่างมันมันทุกอย่างอะมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆฟุตบอลสมัยเนี้ยฟุตบอลสมัยนี้เปลี่ยนตัวได้กี่คนนะ
เมื่อก่อนอะสาม
เมื่อก่อนสามเดี๋ยวนี้เท่าไหร่
บางที่สี่
บางทีก็ห้าถูกปะ
เออบางทีก็ห้าใช่บางทีแบบอากาศร้อนเกินไปอะไรเงี้ยเขาให้เปลี่ยนเยอะกว่านั้น
แล้ว แล้วก็การเขี่ยก็คือเมื่อก่อนต้องใช้สองคนเขี่ยใช่ไหมเริ่มเกมอ่ะตอนนี้มันก็เขี่ยคนเดียวแล้วก็เขี่ยออกไปเลย
ล่าสุดนี่เปลี่ยนกฎล้ำหน้าไงพี่ที่ว่าต้องล้ำทั้งตัว
อืม อืม
คือเมื่อก่อนนะมันแบบแขนหรือว่าเท้าแค่ข้างเดียวหรือว่าส่วนอะไรก็แล้วแต่ล้ำหน้าไปนิดเดียวคือล้ำหน้าเลย
อืม
แต่ทีเนี้ยกฎใหม่คือเขาเปลี่ยนใหม่มึงต้องล้ำทั้งตัวนึกออกไหมก็คือล้ำทั้งตัวถึงจะเรียกว่าล้ำหน้า
นะ
เอ้ยอันนี้ผมถามแบบโง่ๆเลยนะเวลาเล่นวอลเลย์อย่างเงี้ยทำไมที่บอกว่าเราต้องใช้รหัสลับเป็นนิ้วกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เอาจริงๆนะถ้าในเมื่อแม่งเป็นสากลใช่ปะสมมติว่ามึงทำปุ๊บแล้วเผื่อแบบไอ้ฝั่งตรงข้ามแม่งเห็นอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามึงจะใช้แผนอะไรแล้วแล้วมันจะแปลกไหมถ้าสมมติกูจะชูเป็นนิ้วกลางหรือกูจะทำเป็นคาถานารูโตะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอวะ
อืม
ก็นั่นไงก็ถึงบอกไงแบบเขาจะมาแบบ
เย
นี่นะ
เหมือนแบบเจ๊เหมือนเจ๊เขาน่าจะแบบไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลมาสามสิบปีเขาก็เลยถามแบบนักวอลเลย์รุ่นใหม่ว่าเออมันเป็นมันคืออะไรอ่ะช่วยอธิบายหน่อยประมาณนี้
้
อ๋อไม่เผื่อเผื่อเจ๊แบบอาจจะกลับไปฝึกซ้อมเพื่อติดทีมชาติอีกรอบหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
เอาง่ายๆแล้วกันคุณคือคุณพ่อเขาอะ แบบว่าเขาเขาไม่ได้อยากจะฟ้องอะไรทั้งทุกคนเลยแค่นั้นเนี่ยนะก็ออกมาแบบถ้าถ้าแบบสุภาพพี่เรียกว่าอะไรนะ
อธิบายอย่างเกือบเป็นเหตุและผล
อ่าโอเคประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จบแล้วนะสำหรับเรื่องราวนี้เนี่ย
เฮ้ยเขามีเว็บไซต์ด้วยนะมึงเห็นเปล่า
มีมีแต่ผมไม่กล้ากดเหมือนกันผมไม่กล้ากดอ่ะก็สรุปนะครับสำหรับสัญลักษณ์สามนิ้วเสียวหัวใจเนี่ยคืออยากจะบอกทุกฝั่งเลยนะพวกเราน้องๆหนูๆทุกคนดูในคิดวิเคราะห์แยกแยะกันสักนิดนึงนะครับจริงๆเรื่องมันจบไปแล้วนะคนคนเปิดเนี่ยคือหมอจุ่มเนี่ยออกมาขออภัยแล้วเข้าใจไหมผิดพลาด
หมอจ๋อหมอจ๋อ
ใช
ทางการสื่อ่สารอะไรเงี้ยเขาขออภัยแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ไม่จบไงเข้าใจไหมแต่ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่มัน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 สอนให้ถึงอะไรพี่โยชิเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าเป็นเปรียบเทียบก็คือเรื่องเนี้ยมันมีหลายเหตุการณ์แล้วแบบว่า ก็คืออย่างที่บอกเอาสั้นๆเลยก็คือรู้อะไรไม่สู้รู้งี้
อ๋อรู้อะไรไม่สู้รู้งี้กับกับอะไรนะเมื่อกี้เนี้ยเถียงแบบอะไรนะพี่
อ๋อ
เถียงแบบเกือบมีเหตุและผล
เถียงถกถอก
อ๋อมันคือเออเอาจริงมันคือการเถียงแบบเกือบมีเหตุและผลนะครับ
มันคือรายการเถียงถกถอกเลยเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยที่เราทำกันอยู่นั่นคือนั่งถกถอกผมอยากได้สามคำไงเข้าใจป่ะมันแบบมันเลยกลายเป็นตอนแรกผมจะใช้คำว่าถกถอกเว้ยแต่ว่า ไอ้เหี้ยมันดูไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอเราเติมคำว่านั่งลงไปด้วยก็เหมือนเรามานั่งถกถอกไอ้เหี้ยกูว่าหนักกว่าเดิมแล้วเนี่ย <laughs> หนักกว่าเดิมป่าวะ สำหรับนั่งถกถอกก็อยากจะฝากบอกกับทุกคนทุกฝ่ายนะครับว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะบางอะไรบางอย่างมันอาจจะผิดพลาดกันได้ นะฮะแต่ว่ากติกาการเล่นเราก็ไม่ได้รู้ผมไม่ได้เป็นนักบอลเล่ไงคือผมไม่รู้ผมก็เลยต้องมาคุยพี่โอชิเพราะว่าพี่โอชิเนี่ยเคยเป็นนักบอลเล่มาก่อนใช่ป่ะพี่เคยเล่นบอลเล่ใช่ไหม
ก็สามสิบปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ ว่า
ไล่ๆกันเลย
ว่าตอนพี่เล่นพี่อาจจะเป็นทีมตรงข้ามก็ได้นะอันเนี้ยผมว่านะ ผมเลยต้องเอามานั่งคุยกันกับนั่งถกถอก นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยฝากกดติดตามมาไว้กด subscribe กดถูกใจพิมพ์ความเห็นกันได้นะว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสามนิ้วเสียวหัวใจ
เซียม is my life นะทุกคน
Is my life ผมเออเซียม
เจอกันครับ
is my life ทุกคนนะครับคิด วิเคราะห์แยกแยะนี่นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะ ไปแล้วคิดวิเคราะห์กันดีๆ